สัตว์ป่าอเมซอนมหัศจรรย์แห่งผืนป่า ป่าอเมซอนคือผืนป่าดิบชื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ครอบคลุมพื้นที่หลายประเทศในทวีปอเมริกาใต้ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าหลากหลายชนิด ตั้งแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ เช่นจากัวร์และแทปเปอร์ ไปจนถึงนกหลากสีสัน แมลงนานาชนิด และปลาจำนวนมาก ความหลากหลายทางชีวภาพของอเมน เป็นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งและมีความสำคัญต่อสมดุลของระบบนิเวศโลก การอนุรักษ์ป่าอเมซอนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง เพื่อรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ และป้องกันการสูญพันธุ์ของสัตว์ป่า จากัวจากัวเป็นสัตว์ผู้ล่าที่ทรงพลังและสง่างาม พบได้ในป่าอเมซอน พวกมันเป็นแมวขนาดใหญ่ที่มีลายจุดสีดำบนพื้นสีเหลืองทอง มีความสามารถในการว่ายน้ำและปีนต้นไม้ได้ดีจากัวเป็นสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหาร โดยล่าสัตว์หลากหลายชนิด เช่นหมูป่าคาปิบาราและนกต่างๆ จากัวมีบทบาทสำคัญในการควบคุมประชากรสัตว์ในระบบนิเวศอเมซอน การอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่ของจากัวจึงเป็นสิ่งจำเป็น นกแก้วมาคอมาคอ เป็นนกที่มีสีสันสวยงามและมีขนาดใหญ่พบได้ในป่าอเมซอน พวกมันมีจะงอยปากที่แข็งแรงใช้ในการกินเมล็ดพืช และผลไม้นกแก้วมาคอเป็นสัตว์สังคม มักอยู่รวมกันเป็นฝูง พวกมันมีเสียงร้องดังและสามารถเลียนเสียงต่างๆได้ นกแก้วมาคอมีบทบาทสำคัญในการกระจายเมล็ดพืชในป่าอเมซอน การสูญเสียถิ่นที่อยู่และการล่าเพื่อการค้าสัตว์เลี้ยงเป็นภัยคุกคามต่อนกแก้วมาคอ สลอธสลอธเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เคลื่อนที่ช้าพบได้ในป่าอเมซอน พวกมันใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนต้นไม้กินใบไม้เป็นอาหาร สลอธมีขนสีเขียวเนื่องจากมีสาหร่ายอาศัยอยู่ ขนของสลอธเป็นที่อยู่อาศัยของแมลง และสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอื่น ๆ สลอธเป็นสัตว์ที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี แม้จะเคลื่อนที่ช้า แต่ก็สามารถหลีกเลี่ยงผู้ล่าได้ สลอธเป็นสัตว์ที่น่าสนใจและมีความสำคัญต่อระบบนิเวศอเมซอน ปลาปิรันยาเพรานหะ เป็นปลาน้ำจืดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความดุร้าย พบได้ในแม่น้ำอเมซอน พวกมันมีฟันที่แหลมคมและขากรรไกรที่แข็งแรง ปิรันยาส่วนใหญ่กินปลาและสัตว์น้ำขนาดเล็กอื่นๆ แต่บางชนิดก็กินพืชและซากสัตว์ ปิรันยามักอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ พวกมันมีบทบาทสำคัญในการควบคุมประชากรสัตว์น้ำในระบบนิเวศเมซอน แม้ว่าปิรันยาจะถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่น่ากลัว แต่พวกมันก็มีความสำคัญต่อสมดุลของระบบนิเวศ